สวัสดีค่ะ
Do you know her, right? Yes. อยู่กับนักเรียนถ่ายรูปแป๊บนึงกับนักเรียนพี่ได้ไหม Yes ทำให้เราลา
เอาคนที่หล่อ
คนที่หล่อ well แล้ว
และนี่คือคลาสของดิฉันเองค่ะ
เอาไปออกเหรอ ออกได้ดีใจมากๆเลยตอนนี้ We love your show so much. We love it.
อะไร
This is where I live.
กรี๊ด
Hi สวัสดีทุกคนค่ะ พี แอลจีค่ะ
สวัสดีพี่ลูกกอล์ฟ
Yes สวัสดีค่ะ What What are we doing here?
Nothing.
I have just finished teaching.
นึกว่าเปิดคอนเสิร์ต
No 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 Welcome to angkriz ค่ะ My students just left. ตอนนี้นักเรียนเพิ่งเพิ่งออกไปนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเมื่อกี้แบบ chaotic วุ่นวายมากเพราะว่า most of my students know who you are, actually.
No, they actually don't. You just told them who I was.
No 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 they know who you are.
<laughs> Why?
Then we're gonna have dinner and we might film something. ซึ่งจะบอกอย่างหนึ่งว่าตอนที่ไปออกรายการหนูมาคนทักมาเยอะกว่าตอนทำรายการ
ใช่รายการ
English Room อีก
Hi guys. ไม่แกล้ง
ดีค่ะก็มาเจอกันเพราะว่าเป็นน้องที่แบบตามอยู่ ดูวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่ก็จะได้รู้ว่าพี่ไม่ได้เป็นคนเดียวที่ปวดหัว พี่ไม่ได้เป็นคนเดียวที่ปวดหัวเราเล่นเราเล่นเลยนะคะว่าพี่มีแฟนอยู่ที่นี่พี่ไม่ได้อวด
ไม่อวดเลยจริงๆ
เป็นรายการอะไรนะคะ ท่องลอนดอนกับตุ๊ดใช่ไหมคะ feedback ดีมากๆ วันนี้เราแบบจะถ่ายอะไรบอกว่าน่าสนใจกันดีกว่า
คิวคิวคิว คิวความแบบ
Yes, so this is it. This is angkriz ค่ะ ถ้าเรียนได้ยินเคยได้ยินมาก็นี่ก็คือโรงเรียนที่นั่นแหละ
มันคิวอยากมาเรียน ตอนแรกมาถึงนั่งอยู่ข้างนอกก็แบบว่าอยากจะแบบพลุบเข้ามาเลยมาขอนั่งเรียนได้ไหมคะ
Yes. ว้าวคอเต็มอาจารย์ว้าว
นี่คือรองเท้าที่นั่งใส่ซ้อน
อ่า ทุกคนทุกคนต้องทำความเข้าใจนิดนึงค่ะว่า คือแบบพี่อะอายุ สามสิบเอ็ด แล้วพี่แก่แล้ว I'm old you know
ก็เลยต้องใส่รองเท้าแตะซ้อนเงี้ยเหรอพี่
ใช่ก็คือเป็นรองเท้าลุงลุงรองเท้าลุงลุงเนี่ยแต่งแต่งตัวแบบ
ยืนอยู่หลังโพเดียมนี่
ใช่ So this is my office คือมันเป็นออฟฟิศที่เก๋มากค่ะ
ได้
แต่ว่าเราก็ไม่หนี เราก็จะยังมีแกงไตปลาปรุงสำเร็จรูปตามแม่กุยภูเก็ต
ข้างหลังลอนดอนขนาด
Yes แต่เรามีแกงไตปลา Our school is located in the heart of Bangkok ก็สามย่านนี่ก็จะเป็นย่านที่เออสวยงาม
ไปค่ะ
ความจริงค่ะ ต้มเลือด
ลอนดอนมาก
ลอนดอนลอนดอนหันกันมาฝั่งนี้ค่ะ ต้มเลือดค่ะ ความจริง Hi guys โอเคไหมประตูสี
นึกว่าอยู่แถวแบบ Notting Hill Gate
ได้พอไหวกับสามย่านค่ะไป <laughs> ต้มเลือดค่ะ คือเราไปบอกคนอื่นว่า well, there is a really nice restaurant ที่อยู่หลังโรงเรียนก็พี่หมายถึงร้านต้มเลือดนั่นแหละค่ะ
เนี่ยค่ะ
มันเลิศจะตาย Wait for me. For those of you who are practicing English คือใครที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่ใช่ปะคือเวลาดูรายการแบบดีๆ แบบนี้หรือรายการของพี่คือแบบลูกกอล์ฟ English Room อะไรอย่างเงี้ยทุกวันที่บ่ายสองครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า โปรโมทเร็วเวอร์ คืออยากจะบอกจริงๆว่าอย่ากลัว don't be afraid อย่ากลัวคือได้ยินพวกเราพูดอะไรอ่ะ do it, just do it โอเคปะ
อืม ฮัลโหล
สวัสดีค่ะสตีเฟ่นโอปป้า
ไม่มามาแต่ชะนี
Yes วันนี้มีพี่ลูกกอล์ฟมาแทน Let's begin.
เป็นพี่ลูกกอล์ฟโอปป้า เธอ
Yes, L G Oppa L G Oppa So just we we <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในที่สาธารณะแล้วก็กล้องของเราเนี่ยถูกวางไว้บนกระถางกระถางต้นไม้ We want you guys to know that
We're that dedicated.
<laughs> เรายืมเก้าอี้ของทางแอมปาร์คมาด้วย คือถ้าเราโดนจับโดยยามไล่เราไปก็ ถ้ารายการถ่ายๆอยู่แล้วมันตัดไปเลยก็หมายความว่ามันจบแค่นั้น
ตาม อืม
<laughs> นี่จะบอกเลยว่าเป็นเป็นหนึ่งในคนไทยที่สามารถอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
I I can speak English
อ
เพราะว่าเคยถามนักเรียนว่าคุยภาษาอังกฤษกับชาติอะไรยากสุด
ืม คนไทย
Yes, why is that? Come on, tell them why.
<laughs> Thais are so judgmental.
อู้คือชอบ judge
เวลาที่พีทอยู่ที่นู่นน่ะนักเรียนก็จะถามเยอะเหมือนกันว่า เฮ้ยพี่มีปัญหาเรื่อง racist ไหม judge ภาษาเราไหมอะไรเงี้ยบอกเลยสุดท้ายแบบตั้งแต่เราไปอยู่เรายังไม่เคยเจอแบบคนอังกฤษหรืออะไรเงี้ยมา
อือหืออือหือ
judge เลยคนไทยด้วยกันนั่นแหละ
อืม Yes, so please don't do that. คืออีกอย่างหนึ่งนอกจากการตัดสินลองดูดิ เหมือนเดินเดินอยู่กับเพื่อนแล้วแบบ เฮ้ยอยากจะคุยภาษาอังกฤษอะ
เออเออเออ
เพื่อนก็จะไม่ค่อยอยากคุยกับเราเว้ย Just think of English as a tool ให้มันเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร แล้วถ้าเราคิดอย่างนี้ได้นะ คุยภาษาอังกฤษกับใครก็ได้อะกับหมากับแมวก็คุยไปเลย I think that's a bit <laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ชอบจังเลยสตูดิโอเราใหญ่มาก ฉันไม่อยากให้เธอหัวขาดเลยเพราะผมเธอสวยไง
เฮ้ยมันเอียงไหมแต่ไม่เป็นไรหรอก
ได้ได้มันวันนี้มันคุณวันนี้ให้กล้องเอียงนิดนึงได้ป่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ กล้องวางอยู่บนอะไรกระถางต้นไม้ please เราไม่ไหวแล้วเว้ย
กระถางต้นไม้ มันก็เอียงๆแล้วก็เอียงตามไป What's your opinion towards แบบ grammar?
โอ้โอเค grammar grammar เป็นประเด็นที่คนชอบถามตลอดเลยว่า อุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดี กับใครคะ โอ้ค่ะเข้ามาค่ะ
โอเคค่ะ เข้ามาเลยค่ะ
แต่ถ่ายอยู่ด้วยได้ไหมคะ If you don't mind มาเลยค่ะ
มาค่ะ
อยู่ในพื้นที่ public จริง
ความพีคคือมีน้องเดินผ่าน
ๆ มีน้องค่ะ มาเลยค่ะ just wait รอหน่อยค่ะ ถ่ายรูปค่ะ
โอ้หนูขอกอดหน่อย
พี่ใช้ก็อ้าว อ้าว โอเคได้ โอเค เอาได้ด้วยค่ะ ด้วยค่ะ
โอ้ยพี่หนูโคตรชอบเลย
ขอบคุณค่ะ นี่คุณคุณบอกเขาไปหน่อย หนูไม่ใช่หน้าม้าใช่ไหมคะ คือดูจากนี้แล้วมันเหมือนกับเรา set up เหมือนพี่ส่งสัญญาว่าเดินนะลูก เดินเดินแล้วก็หุ้ยหนู
บอกเขาไปค่ะว่าเราไม่ใช่หน้าม้า
ไม่ใช่หน้ามาค่ะอาสตีเฟนพี่
ส่งรูปให้ด้วย
ซีเฟนไม่ได้มาด้วย
เยี่ยม นี่นะคะ ทุกคนที่เจอหน้าชะนีก็จะถามว่าสตีเฟนมาด้วยไหม ก็จะบอกเลยว่ามีแค่ชะนีไม่ต้องเศร้า
No พอลก็ไม่ได้มานะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่อวดด้วยรู้สึกพูดถึงผัวแล้วอยากพูดบ้าง
ส่งรูปให้ด้วยนะค่ะ
บายว้าว และนั่นคือทั้งหมดของรายการของเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยังไหมยังไม่ได้เริ่มพูดเลย
โอเค where were we เราอยู่ไหน
Grandma
Does grammar matter คือจริงแล้วถามว่าในมุมมองของพี่อะ
อืม
grammar สำคัญไหมพี่บอกว่า yes it does เป็นในฐานะของคนที่บอกว่าภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งมาก่อน grammar คือสิ่งที่ทำให้เรามีวันนี้นะคะ ถามว่า grammar มันใช่ทุกอย่างของภาษาอังกฤษไหม No จำไว้ว่าภาษาอังกฤษก็คือฟังพูดอ่านเขียน listening is always the key สมมติว่าเราฟังถูกต้องพูดก็จะถูก พอฟังพูดถูกเนี่ยพอมีเวลาเนี่ยค่อยมานั่งโฟกัสว่าแล้ว grammar มันคืออะไร สมมติว่าใครที่เกลียด grammar มากๆ อย่าเพิ่งไปเรียนไม่ต้องท่องแบบ subject บวก verb หนึ่ง subject บวก have has บวก verb สาม no เพราะว่าถ้าคุณท่องโดยที่ไม่มีความเข้าใจ it's not gonna work
เอ อ it's not
ดังนั้นตอนนี้สมมุติว่าเราไม่ชอบภาษาอังกฤษกลับไป เสียงอะไร <laughs> กลัวบันไดเลื่อนหยุดอ่ะ I don't know
ไม่สิไม่สิ
ระเบิดเหรอ
บ้าเหรอ
ลืมกฎ grammar ทั้งหมดไปก่อนเลยแล้วก็กลับมาที่การฟัง
อืม
สมมติว่าได้ยินฝรั่งพูดว่า I have already done it
อืม
สมมติได้ยินประโยคนี้ I have already done it ฉันได้ทำมันแล้วนะ Try to remember that sentence ประโยค
ทั้งประโยค
แล้วทุกครั้งที่พูดก็ I have already done it เมื่อมีเวลาค่อยมานั่งวิเคราะห์ว่าอ่า I have นี่แหละคือ have has ที่เราท่องมาตลอด
เนอ
done เนี่ยคือ verb ช่องที่สามสมมติเราเราพูดให้ถูก I haven't seen him
ยังไม่ได้เห็น
เลยยังไม่ได้เจอยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้เห็นเขาเลยอย่างเงี้ยคือถ้าเราพูดถูกก่อนแล้ววันหนึ่งเรามานั่งวิเคราะห์เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยหลัง
ยังไม่ได้เจอ
have เนี่ยมันตามได้แค่ seen ดังนั้นตอนเนี้ยเวลาเราเวลาเรา เพราะเราหลายคน
เรา
<laughs> เราจะไม่ edit ตรงเมื่อกี้เพราะเพื่อจะให้ทุกคนรู้ว่า we make tiny mistakes all the time when we speak และส่วนใหญ่เรา
เราใช่ไหม เราเรา make mistake
ว้ายเขาปิดคนนี้ไม่ได้เราเล่นแล้วว่า The Conjuring หรือเรายังได้อยู่วะได้
พี่นี่มันจะ conjuring ไปปะ
พี่ยามมาแล้วเราจะเงียบเขาจะไม่รู้ โอเค now yes เธอพูด
พี่มันเริ่มกลัวตัวเอง
นายเธอพูดอะไรอยู่เมื่อกี้
เขาจะพูดอีเรื่อง e have has have seen นั่นแหละ present perfect tense เป็นอะไรที่แบบเด็กไทยงงมากและงงมาตลอดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตและส่งผลมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันคือแบบมันคือ
yes อ่า
what
yeah
like you translate มันว่าอะไรนะ
I have already told him กูได้บอกเขาไปแล้ว
อ่ะแล้วซึ่งถ้าเกิดพี่บอกว่า I have eaten
ก็คือกินข้าวแล้วค่ะแม่
so you see ป้าในประโยคมันจะมีคำว่าแบบแล้วกินข้าวแล้วสำหรับพี่นะ
แล้วได้ทำแล้ว
you ไม่ต้องแบบไปนึกอะไรซับซ้อนมากถ้า you อยากจะสื่อสารประโยคที่มันแปลว่าได้ทำแล้วกินแล้วหรือถ้ามันมีคำพวกนี้อยู่ในหัวปุ๊บอะ
ทำแล้ว เออ ไม่ไม่เรา we're not gonna give up เร็วพีทเร็วมันพีคมากเพราะว่าอะไรเร็วลูกเร็วพีท
จะกดดันกับพี่ เมื่อกี้พูดอะไร
บอกเด็กๆอะไม่ต้องเครียด
เออบอกว่าไม่เพราะฉะนั้นเนี่ย you มีความหมายในหัวมีสิ่งที่ต้องการจะสื่อสารอยู่ในหัวแล้ว you ก็คือโอเครู้ว่าถ้าต้องสื่อสารแบบนี้ให้ใช้ประโยคที่เป็นรูปแบบนี้จบ
ใช่เกลียด grammar ก็ฟังมากๆฟังมากๆแต่ต้องฟังแล้วใช้ให้ถูกต้องด้วยเพราะการฟังสำคัญยังไงรู้ป่ะแม้วันที่ไฟดับหรือคุณจะโดนไล่แต่คุณสามารถเรียนภาษาอังกฤษได้จากการอะไรฟังเท่านั้น
ทำไมเราหาคอเบอร์นี้เลยใช่ปะ
ไม่ไม่เพราะว่าเขาไม่เห็นหน้าเราเมื่อกี้ก็เลยทำหน้า
อ๋อเราเลยเราต้อง
ฟังเท่านั้นฟังเท่านั้นนี่แหละการ vlog มันคืออย่างนี้เลยมันต้องสดมากแต่ตอนนี้
มันคือความสด
thank you so much for watching bye
ไปไหม
พีคมากอะดีดีมากตอนนี้เราพาน้องพีชเนี่ยมาทานอาหารเย็น
จำได้ว่าตอนแรกพี่บอกว่าเอาแบบกรุบกริบไง
พี่ไม่หิว
นี่คือแบบพี่ไม่หิวกรุบกริบ
ต่อให้อยู่ใกล้กันแค่แบบสองร้อยเมตรอะไรเงี้ยไม่รักกันก็คือไม่รักค่ะเด็กๆดูโอเคกันกันและกันและกัน Easy the one ทำไม่ได้เลยปวดหัว
คมกับพี่ลูกกอล์ฟ
คมกับพีชคมกับแอล